เรามาดูนะครับเรื่องของ Luna Classic กันดีกว่านะครับ ว่าทิศทางของราคาเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น Price Prediction นะครับ ก็จะมีการคำนวณว่าประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ราคาของ Luna Classic จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาสำรวจด้วยกันดีกว่า ราคาของ Luna Classic นะครับ โดยใช้ข้อมูล เอ ไอ นะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า Price Prediction นะครับ เกี่ยวกับราคาของ Luna Classic นะครับ เนื่องจาก Luna Classic เนี่ย อ่า ก็เราก็เห็นนะว่าเมื่อเช้านะครับ มีการขยับราคามาถึง สองพัน นะครับ และก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะยืนอยู่ สองพัน ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าคืนนี้มี Non Farm ก็ต้องวัดใจกันพอสมควรนะครับ ว่าราคาของ Luna Classic จะมีทิศทางยังไงนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดูนะครับ เพราะบทความนี้เขามีการวิเคราะห์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์โดยใช้สภาพคล่องของเดือน ยี่สิบ ประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ คือเป็นการคาดการณ์คร่าวๆนะครับ โดยเครื่องมืออะไรก็ตามของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตัวชิบะกับ Luna Classic อ่ะมีการทำนายวันนั้นวันนี้นะครับ แล้วราคาเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมกับตอนเดือนมกราเลย ซึ่งตอนนี้ราคามันไปแล้วนะครับ เนื่องจากสภาพตลาดนะครับ ฉะนั้นการดูสภาพคล่องเนี่ยก็อาจจะพลาดก็ได้นะครับ เพราะว่าสภาพคล่องนะครับ มันดูได้แต่เฉพาะแนวโน้มนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้ ผมถึงได้บอกนะครับว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะไปถึงหนึ่งดอลได้ ใช้เวลาอีก ห้าสิบหกสิบ ปีนะครับ คุณก็ต้องดูอย่างอื่นเหมือนกัน คือดู บิตคอยน์ เหมือนกันนะครับ ว่า บิตคอยน์ จะไปเท่าไหร่นะครับ บิตคอยน์ มันจะขยายใหญ่ไหมนะครับ บิตคอยน์ ไอ้ Market Cap มันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอะยังไงก็เชื่อว่ามันเพิ่มขึ้นแน่นะครับ อาจจะไม่ใช่ปีนี้ ปีหน้าเนี่ยแน่นอนนะครับ อีก ห้าสิบหกสิบ ปีเป็นการคาดการณ์ราคาที่ใช้อะไรคิดก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง ก็เข้าใจนะครับว่าหลักเกณฑ์อ่ะมันก็ต้องเป็นหลักเกณฑ์ที่มีอยู่ นะครับ แต่คุณก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าคริปโตมันก็โตขึ้น นะครับ ถึงแม้ปีที่แล้วเนี่ย มันเจอเจอกับสภาวะสงคราม และมันก็ไม่ได้ไปอย่างที่คุณคิด นะครับ แต่ปีนี้ มันจะเจอเรื่องของ recession สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ฉะนั้นคริปโตก็จะอาจจะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่าคริปโตอาจจะเติบโตและกว้างขวางขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เราต้องดูเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นเราก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับ เครื่องมืออย่างเช่น ChatGPT นะครับ แล้วก็ OpenAI นะครับ ซึ่งนักลงทุนจึงหันมาใช้อัลกอริทึมในการเรียนรู้นะครับ เชิงลึกเพื่อทำนายทิศทางของราคาล่าสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เครื่องมืออะไรก็ตามที่เรียก Price Prediction เขาบอกว่าราคา Luna Classic จะมีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ถ้าอยากรู้เงินไทยคูณสามสิบสองเข้าไป ซึ่งเขาบอกว่าจะลดลงเล็กน้อยจากราคาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ไปแล้วแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะไปอีกเพราะราคาของ ยู เอส ที ซี แต่อาจจะไม่ได้แรงนะครับ สมมุติว่า ยู เอส ที ซี เนี่ย มันจะมีการโหวตการรีเพย์อีก สี่ วัน นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ราคาของ ยู เอส ที ซี เนี่ย มันอาจจะทำให้ Luna Classic เนี่ยไม่ได้อยู่ราคาอย่างที่เขาเขาบอกตอนนี้ นะครับ ใช่นะครับ เพราะว่า ราคามันก็ไป นะครับ เรื่อยๆ ฉะนั้น Luna ก็จะขึ้นตาม ยู เอส ที ซี อาจจะไม่ได้แรง นะครับ เราอาจจะต้องรออีกเดือนหนึ่ง นะครับ เพราะว่า เขามีอยู่เขาจักรวาลเขามีอยู่สามเหรียญ ซึ่งคล้ายๆกับ Doge นะครับ แล้วก็โฟกี้ แล้วก็ตัวของ Baby Doge นะครับ ซึ่ง อ่ะผมเชื่อว่า ELON ถึงแม้ไม่มีหลักฐานนะครับ ก็จะปั่นอยู่สามตัวเนี้ย คือสลับกันไปสลับกันมานะครับ และบางทีก็อาจจะมีลัคกี้คือเหรียญเล็ก นะครับ เหรียญที่ไม่มีคนรู้จักนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้ากระดานด้วยก็มี อยู่ดีไปปั่น นะครับ ราคาก็ไป นะ เราก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าเดือนนี้กุมภาจะเป็น ยู เอส ที ซี เป็นหลัก นะครับ แล้วเดือนหน้าน่าจะเป็น Luna ที่แรงๆนะครับ เพราะเขาต้องทำให้ ให้ทั้งสามเหรียญเนี่ยวิ่งสลับกัน นะครับ เพื่อเพื่อจะล่อเป้าด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันมีพวกบ้าขายเยอะ Luna Classic ราคามันเลยไม่ไปเยอะ นะครับ ฉะนั้นเขาก็ต้องไปเอาเหรียญอื่นให้คนสนใจก่อน นะครับ เอาแหละนะ เขาก็บอกประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็ อ่ามีเครื่องมือชี้วัดนะอย่าง Bollinger Band นะครับ บี บี ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ M อ่า เอ็ม เอ นะครับ การแล้วก็ความแตกต่างของ ของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ดัชนีความแข็งแกร่งของ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์กราฟนะของ Luna Classic นะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ทางเทคนิคบน Trading View นะครับ เป็นการผสม สรุปข้อสอดคล้องกับความเชื่อมั่นนะครับ ก็เขาบอกว่าซื้อเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด ในขณะที่ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ซื้ออยู่ที่ เก้า นะครับ Oscillator เนี่ยไปที่เป็นกลางด้วยที่ แปด นะครับ ก็ แปด ค่อมถึง สิบเอ็ด เนาะ นะครับ ได้ดูตามภาพเลย ซึ่งปัจจุบันราคาของ Luna Classic ก็มีการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สองพัน นะครับ ดอลลาร์ก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างมากในวันนี้นะครับ ซึ่งโซนแนวรับอยู่ที่สำคัญก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไรทำให้ราคาของ Luna Classic เหวี่ยงได้หรือเปล่า ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับว่า Luna Classic เนี่ย มันจะ รักษาโมเมนตัม อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สองพัน ได้หรือเปล่า ถ้ารักษาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะร่วงลงไป แต่ส่วนตัวผมอะตลาดมันกำลังไปแล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ อ่าวาฬเขากำลังเก็งกำไรในเหรียญนี้ นะครับ ก็อ่าผมบอกอีกอย่างหนึ่งคือแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สองพัน ห้าร้อย นะครับ ถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ในตรงนี้นะ ถ้าเกิดมันไปได้ ถ้า กรณีที่มันร่วงลงมานะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันต้องต้องกลับไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ให้ได้หรือ สองพัน ต้องรักษาความแข็งแกร่งตรงนี้ให้ได้ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็มีการลง มตินะครับ ฉันทามติเรียบร้อยเกี่ยวกับ ยู เอส ที ซี นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นนะครับว่า ยู เอส ที ซี เนี่ย ก็ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ราคาของ ยู เอส ที ซี แล้วก็ Luna Classic เติบโตไปด้วยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุน ควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เรามีกลุ่ม Luna Classic นะ ข้างใต้ลิงก์นี้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ